ครับก็มาดูนะครับ เราจะใช้ WD-40 นะครับฉีดลูกปืน อันนี้ลูกปืนมันไม่ได้แตกนะครับแต่ว่ามันจะฝืด นี่แข็งโป๊กเลยมันจะมีพวก เศษฝุ่นอะไรพวกนี้ครับเข้าไปอุด มาเทียบกับลูกปืนท้ายตัวทุ่น นี่จะหมุนดีมากอันนี้คือลูกปืน ตัวนี้ก็ปกติอยู่นะ แต่มาลูกปืนตัวนี้ มันจะฝืดมาก แต่ว่าเราจะมาใช้ WD-40 กัน ว่ามันจะหายไหม เดี๋ยวเรามาลองกัน ฉีดเข้าไปนะครับ แล้วก็โยกนิดนึง ฉีดเข้าไปอีก แล้วก็หมุน ตอนนี้ก็เริ่มคล่องแล้วนะครับ เราฉีดล้างไอ้พวกไอ้ คราบฝุ่นที่ว่ามันอัดอยู่ในลูกปืนอ่ะ อันนี้เป็นเครื่องเป่าลมนะครับมันเสีย แบบมันไม่หมุนนะครับอันนี้ลูกปืนฝืดอันนี้เราใช้ WD-40 ฉีดเข้าไป นะ ฉีดไปชุ่มๆเลย ตอนนี้เริ่มคล่องแล้ว นี่คล่องแล้วครับ นี่ ลื่นแล้วนะครับลื่น นี่ลื่นมากตะกี้แบบฝืดมากนี่ลื่น โอเคครับ